สาม เคล็ดลับดูแลผิวให้สวยใสไร้ฝ้าทันปีใหม่ มาเลยนะคะกับเคล็ดลับดีๆที่ใครๆก็อยากจะมีผิวสวยๆใสๆออกไปอวดหรือไปทำกิจกรรมไปพบญาติไปเที่ยวแล้วหน้าสวยใสทันปีใหม่นี้ วันนี้เราเอาเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับเคล็ดลับดีๆวันนี้มีให้เลย เพราะหลายคนก็ถามเข้ามาว่าถ้าไม่อยากพึ่งอาหารเสริมเพราะมันก็เสียสตางค์เนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีสารตกค้างบ้างไหมหรือมีเคมีหรือเปล่า อ่ะเราก็ไม่อยากจะเสียเวลา เพราะว่ามันก็ใกล้ละปีใหม่นี้ก็ใกล้เข้ามาแล้ว มีอะไรที่มันจะช่วยเรื่องของผิวได้บ้าง เกดมีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ ข้อแรกนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับที่ไม่เสียสตางค์ ต้องบอกว่าถูกมากๆเลย ข้อแรกคือดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร ลองสังเกตตัวเองไหมว่าช่วงที่ผ่านมาเราดื่มน้ำพอหรือเปล่า ถ้าเป็นคนที่มีทุนเดิมเป็นผิวแห้งอยู่แล้ว ช่วงที่เราดื่มน้ำน้อยๆหรือว่าเราเห็นว่าอากาศมันเย็น ดื่มน้ำเยอะแล้วจะปัสสาวะบ่อยชิงช่องบ่อย ก็เลยดื่มน้ำน้อย ผิวมันก็จะสะท้อนออกมาเลยว่ากับการดื่มน้ำน้อยนั่นคือผิวแห้ง ฝ้าขึ้น หน้าคล้ำค่ะ ลองเปลี่ยนดูช่วงเนี้ยจัดเต็มเลยนะ เอาน้ำดื่ม ดื่มให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร ผิวเราจะได้เปลี่ยน อย่างน้อยๆตอนนี้มีเวลาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเลย อัดน้ำดื่มเข้าไป แต่ว่าการอัดน้ำดื่มไม่ใช่ดื่มพรวดเดียวนะ แบบว่าบอกว่า สองสาม ลิตรอะไปเลย ทีละสองลิตรเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เพราะการดื่มที่มากเกินไปในครั้งเดียว มันก็ปัสสาวะออกหมดเลยวิตามินเกลือแร่ต่างๆ หรือว่าส่วนประกอบที่มันควรจะได้ในความชุ่มชื้นเนี่ย ไม่กักเก็บอยู่ในผิวเรา แต่มันขับออกทันทีเป็นปัสสาวะค่ะ ดังนั้นวิธีการดื่มที่ถูกต้องนะคะ ก็คือต้องแบ่งเวลาดื่มค่อยๆ แบ่งย่อยๆย่อยๆย่อยๆนี่แหละ ให้ร่างกายรับความชุ่มชื้นในตลอดวัน และวิธีการที่เกดเลือกนะคะ ก็คือเลือกเป็นน้ำแร่ เพราะน้ำแร่เนี่ยมันจะมีแร่ธาตุอยู่ในนั้น เหมาะสมกับการที่เราจะได้รับนะจากน้ำดื่มด้วยและอีกส่วนหนึ่งคือให้ตัดไปเลยน้ำหวานของหวานช่วงนี้ถ้าเราต้องการความเร่งด่วนอยู่แล้ว ของหวานมันจะทำให้ผิวเสียเกิดในเรื่องของริ้วรอยง่าย และทำให้ผิวเราอักเสบด้วย คนที่เป็นสิวง่าย คนที่หน้าพังง่ายๆ หรือว่าแพ้ง่าย ตัดเลยนะของหวานช่วงนี้ ของหวานน้ำหวานอะไรที่มันใส่แล้วหวานหวานเนี่ยค่ะ ตัดทิ้งไปก่อนอย่าเพิ่งกินเอาน้ำเปล่านี่เลยเอาให้อยู่หมัดเลย ข้อที่สองค่ะเช็คนิดนึง นอนพอหรือเปล่า เพราะช่วงที่ผ่านมาถ้าคุณนอนไม่พอผิวเราจะโทรมมากๆ เกดเองก็เป็นนะ เพราะว่าวัยด้วยจะห้าสิบละ ปีนี้สี่สิบแปด พอเรานอนไม่พอ นอนแล้วกระสับกระส่ายหรือตื่นในระหว่างคืน ไม่นานเลย ไม่ถึง สามสี่ วันหน้าโทรมมากๆ ใต้ตานี่คือขึ้นเลยนะคะ ริ้วรอยขึ้น รวมไปถึงหน้าก็แห้งด้วย ผิวก็โทรม ฝ้าก็ขึ้น ปรับค่ะ วิธีการนอนของเราเนี่ยสำคัญมากๆ พยายามลดความเครียดลงและนอนหลับพักผ่อนให้ได้เต็มที่ นอนก่อนสี่ทุ่มเพื่อเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งตรงนี้มันจะมีการปล่อยโกรทฮอร์โมนออกมาจากตัวเรา เพื่อทำให้ร่างกายเราเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่มันอักเสบสึกหรอส่วนที่มันไม่ดีในร่างกาย ทีนี้จะเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ขึ้นกับโกรทฮอร์โมนตรงนี้ เราไม่สามารถจะสร้างเองได้แล้วนะในวัย สี่สิบ กว่าๆแบบนี้ ก็ต้องพึ่งการนอนนี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นประโยชน์ที่สุดและสุดท้ายนะคะ ข้อที่สาม เคล็ดลับที่เกดใช้เองก็คือ กันแดดทาให้มากพอค่ะ ที่ผ่านมาบางทีเราอาจจะลืมไปบ้าง ทาน้อยไปบ้าง ลองปรับดู ทาให้ถึงสองข้อนิ้วชี้ และทาซ้ำระหว่างวัน อันนี้จำเป็นมากๆ และถ้าใครยังไม่รู้จะทากันแดดอะไร อยากจะได้แนะนำให้เราแนะนำสวยๆ ใสๆ ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม เกดแนะนำตัวนี้เลย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวนะคะ แล้วก็ยังออร่ากระจ่างใส เข้าได้ทุกสีผิว มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง ไม่อุดตันด้วย คนเป็นสิวใช้ได้ คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัม ใช้ได้ทั้งหน้าและตัวเลยนะคะ ทาได้เป็นเดือน ราคาโปร สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นี่เลยของคุณภาพใช้ไปเลยใช้เยอะๆ จะทำให้เราเนี่ยผิวออร่ากระจ่างใสขึ้น ฝ้าก็จางลง แต่ถ้าใครมีฝ้าไปแล้วแนะนำเพิ่มเลย ใช้เซรั่มเพิ่มไปนะคะในการบำรุง แล้วก็ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ชุดนี้เซตนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยค่ะ